ห้าสี่สามสองไปค่ะอ่ะ มารีค่ะตอนนั้นปิดไอจีไปทำไมคะลูก
งอนคนนี้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่มี ก็เรื่องเถียงกันนิดหน่อยน่ะแค่
ครับ
เราไปทำอะไรยังไงให้เขางอนครับ
นั้นแหละ ฮะ
เออ
กัน
บอกแล้วให้คุยกันเอง
เอาจริงๆจำไม่ได้แล้ว
เออ เกิดอะไรขึ้นนะใครจะเป็นคนพูดดีใครเป็นคนชี้แจง
เอาจริงๆจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่างอนอะไรสักอย่างแล้วแบบเหมือนแกล้งปิดไปด้วยความที่คิดว่ากลับ
จำไม่ได้แล้วครับ
login กลับเข้าไปได้ทันที แต่มันเหมือนแบบว่ามันต้องรอให้
อ่า
Instagram มันแบบ process ว่าแบบจำนวน follower เท่าไหร่มันต้องลบข้อย้อนลบลบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
คือต้องใช้เวลาประมาณสี่ห้าชั่วโมงกว่าจะกลับเข้าไปได้ใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
เหมือน เหมือนว่าเรางอนกันจากที่แบบเราไม่อยากเห็นคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช้เวลา ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ จริงๆมันไม่เกี่ยวกับคอมเมนต์หรอกค่ะ ส่วนใหญ่เราทะเลาะกันเอง
ครับ
กันคะทะเลาะกันอย่างนี้ทำไมคะ
ก็ตกใจนิดนึงครับว่าทำทำทำไม <laughs> แล้วก็ไปถามเขาว่าเออแล้วมันจะกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
เออ
เออช่างมันเถอะไม่เขาก็แบบอารมณ์แบบงอนๆอ่ะเออไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรหรอกก็ช่างมันเถอะให้มันหายไปเถอะอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็แล้วก็สุดท้ายก็เหมือนเขารู้เขารู้ว่ามันกลับมาได้ เหมือนเขาทำแบบแกล้งๆเราเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
เราก็บอกเขาว่าไม่หายไปแล้ว
เออหายไปแล้ว
เออ
บอกว่าจัสตินบีเบอร์ใช้เวลาสามเดือนในการกลับมา
โอ้โห
ผมแบบเอาแล้วจะไปเดี๋ยวพี่นักข่าวก็เป็นข่าวอีกอะไรเงี้ยฮะก็ก็แบบ
เออแล้วก็เป็นข่าวจริง
ก็เป็นข่าวจริงๆครับ วันนี้ก็เลยได้มาตอบคำถามเลยวันนี้ฮะ
ๆเออ
อันนี้เรางอน
เป็นการงอนที่แบบว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่งอนมาทีเลยไหมคะ
เออก็แรงปกตินะฮะก็งอนแรงปกติอยู่แล้วครับเวลางอนทุกครั้ง
อะไรนะ
เราเราโอเคไหมคะที่เขาแบบเขาขี้งอนอะไรอย่างเงี้ย
เออชินแล้วครับตอนนี้ชินแล้วครับ
แสดงว่างอนบ่อยถูกไหม
เออ
ครับ
มารีเออมารีไม่เป็นคนขี้งอนคะลูก
เป็นคนขี้งอนเขางอนมาแล้วงอนกลับ
จริงเหรอปกติใครงอนมากกว่ากันหรือว่าผัดกันงอน
เออ
มันก็ผลัดกันคนละเรื่องคนละแบบอะไรอย่างเงี้
ผัดกันครับ
แล้วใครเป็นคนง้อก่อนคะหรือว่าแล้วแต่เรื่องว่าใครเป็นคน
ย
แล้วแต่เรื่องครับ
ผิด
แล้วแต่เรื่องเออ
อืม
อืม
แต่บางทีผม ผมผมงอนผมก็ต้องง้อเขานะอะไรเงี้ย
เออทำไมอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าเรายอม
เขาเป็นผู้ชายไงอะไรเงี้ยครับ
เออ
ทำไม่หรอกไม่หรอกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ส่วน
เออ
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวใช่ไหมที่งอนแล้วปิดไอจีเพราะว่าจะได้ไม่เป็นข่าวอีก
ใหญ่ก็
อ๋อค่ะ จะพย
ครั้งเดียวครับ
จะพยายาม
เราได้เห็นคอมเมนต์ไหมครับพอมันมีข่าวออกมามันก็มีคนคอมเมนต์แง่ลบ
<laughs> ว่า
เหมือนแบบงอนกันอย่างนี้ไม่น่าจะนานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ย
อ๋อ
เออ
คอมเมนต์แบบนี้มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ครับ
เออ
ก็พยายามแบบไม่ใส่ใจเพราะมันก็เป็นเรื่องปกติคนสองคนเขาก็ต้องเรียนรู้กันด้วยตัวเองโดยที่แบบ
รู้สึกไงบ้าง
เออ
คือสิ่งแวดล้อมมันก็ คือไม่ใช่ปัจจัยสำคัญขนาดที่เราจะเอามาแบบพ่วงเกี่ยวกับ relationship ของเราที่จะทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะคบกันในรูปแบบไหนอะ
ไม่กระทบงี้เออ
ใช่
กันละฮะกระทบไหมครับ
ครับไม่หรอกครับ
นอยไหมนอยไหมเจอแบบนี้
ไม่เลยครับเหมือนที่น้องบอกแหละฮะก็คือเหมือนพอเราอยู่กับน้องเหมือนก็มีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเรื่องของการแบบเอ่ออ่านคอมเมนต์ต่างๆผมก็ผมก็ไม่ค่อยได้แบบเหมือนกับใส่ใจมากแล้วเรื่องอะไรที่เป็นลบๆก็พยายามมองข้ามไปแล้วก็อะไรที่ควบคุมได้ก็พยายามแบบเอ่อในส่วนนั้นดีกว่าอะไรที่มันไม่สามารถควบคุมได้ก็ก็ปล่อยผ่านไปครับ
จริงๆมันมีเข้ามาเยอะไหมคะแบบที่มันแบบ
กลาย
ผมไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ฮะไอ้ที่แบบว่าลบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่านแต่แบบที่เป็นกำลังใจมากกว่า
กลายเป็นหวานขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อืม
เพราะว่าแบบเราได้ปรับความเข้าใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็
ก็ไม่นะเหมือนเดิม
ปกติครับ เหมือนเดิมครับ
ครั้งที่เออ
เรียวขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
ครั้งที่แล้วเห็นกันบอกว่า มันก็ต้องมีช่วงโปรโมชั่น ตอนนี้หมดโปรโมชั่นแล้วเหรอคะ
ผมเล่นมุกว่า
อ๋อเป็นโมก
อ๋อ
เป็นโปรโมชั่นแบบสม่ำเสมอ
อ่า
ครับผมโปรโมชั่นแบบว่าแพ็กเกจแบบรุนแรงก็อาจจะน้อยลงครับผม
เออแสดงว่ามีโปรโมชั่นให้กับมารีทุกโปรโมชั่นทุกเดือน
อ่า
เดี๋ยวนี้โปรโมชั่นแบบ
<laughs>
สามกิกเน็ตหมดกันเป็นเอ็ด
เออ
อ๋อ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ